วันนี้เราก็จะมาติวเตรียมตัวสอบ ชั้นจูฬอาภิธัมมิกะโทนะวันนี้ก็วันที่ 19 เมษายน 2566 ชั้นจุลโทเรามาดูกัน ในชั้นจุลโทเนี่ยเราก็ยังเรียนอยู่ในคัมภีร์อภิธัมมัตถสังคหะไม่ใช่พระอภิธรรมนะไม่ใช่คัมภีร์พระอภิธรรมนะเราเรียนของพระอนุรุทธาจารย์คัมภีร์เนี้ยคัมภีร์ชื่อว่าอภิธัมมัตถสังคหะหรือที่เรียกกันว่าอรรถกถานิ้วก้อย เป็นคู่มือในการเข้าไปศึกษาพระไตรปิฎกชั้นนี้เราก็จะเรียน2ปริเฉทก็คือปริเฉทที่3กับปริเฉทที่7ในชั้นจุลตรีเราเรียนไปแล้ว3ปริเฉทก็คือเรียนเกี่ยวกับเรื่องของปรมัตถธรรมทั้ง4 3ปริเฉทในชั้นจุลตรีปริเฉทที่1เรียนเกี่ยวกับเรื่องจิตปริเฉทที่2เรียนเกี่ยวกับเรื่องเจตสิกและก็ปริเฉทที่6เรียนเกี่ยวกับเรื่องรูปแล้วก็นิพพานพอมาชั้นนี้ในหลักสูตร การศึกษาพระอภิธรรมในประเทศไทยของเราซึ่งพระอาจารย์สัทธรรมโชติกะธรรมาจริยะเป็นพระชาวพม่าเป็นผู้ร่างหลักสูตรเอาไว้ในชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่2ชั้นจุละชั้นที่2หรือเรียกว่าจูฬอาภิธัมมิกะโทตามหนังสือนั่นเลยเราก็จะเรียนอีก2ปริเฉทในคัมภีร์ที่ชื่อว่าอภิธัมมัตถสังคหะหรืออรรถกถานิ้วก้อยซึ่งแต่งไว้9ปริเฉท ปริเฉทที่1ถึงปริเฉทที่7ก็เป็นการกล่าวทั่วๆไป ปริเฉทที่1ถึงปริเฉทที่6นี่นะเป็นอันว่าจบปรมัตถธรรมทั้ง4ปริเฉทที่7ปริเฉทที่8ปริเฉทที่9ก็จะเอาปรมัตถธรรม4ที่เราเรียนมาขยายความในปริเฉทที่7ก็จะกล่าวถึงสภาวะต่างๆเรียกว่าสมุจยะสังคหะที่เข้ากันได้เป็นอภิธรรมเนี่ยเรียกว่าสมุจยะสังคหะเอาสภาวะธรรมที่เข้ากันได้หรือเป็นหมวดหมู่เดียวกันเอามารวมกันแล้วก็แสดงอันนี้คือปริเฉทที่7ปริเฉทที่8ก็เกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยเรียกว่าปัจจยะสังคหะหมายว่าสภาวะธรรมที่เกิดเนี่ยไม่มีใครเป็นผู้สร้าง ล้วนมาจากเหตุทั้งนั้น ถ้ามีเหตุครบแล้วตัวผลต้องเกิดแน่นอนเพราะฉะนั้นขณะที่เราทำกรรมก็คือเหตุทำเหตุแล้ว วิบากคือผลเราต้องได้แน่นอนอันนี้คือปริเฉทที่8เรียกว่าปัจจยะสังคหะ ส่วนปริเฉทสุดท้ายพระอนุรุทธาจารย์ก็แนะแนวทางในการปฏิบัติเรียกว่ากรรมฐานสังคหะจะบอกวิธีการปฏิบัติทั้งสมถกรรมฐานและก็วิปัสสนากรรมฐานอันนี้ก็เป็นอันจบอภิธัมมัตถสังคหะ9ปริเฉท ในปริเฉทสุดท้ายก็จะบอกวิธีการว่าการทำฌานสมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานไปจนถึงนุ่นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานทำอย่างไร แล้วก็การเจริญวิปัสสนาหรือที่เราชอบพูดกันว่าญาณ16ญาณ16หรือโสรสญาณเนี่ย ความจริงแล้วทางอภิธรรมคืออะไร เขาบอกว่าคนบรรลุญาณ16เยอะแยะหมดตอนนี้แต่ไม่ใช่พระอริยะ ใช่ไหมญาณ16ของเราถ้าบรรลุญาณ16รอบแรกแล้วนะต้องเป็นพระโสดาบันแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็จะมาเรียนต่อของเรานี้ก็คือในปริเฉทที่3ปริเฉทที่3ที่เราจะเรียนชื่อว่าปกิณณกะสังคหะ อันนี้ก็คือ ในปริเฉทที่3เห็นไหมหลักสูตรจูฬอาภิธัมมิกโทปริเฉทที่3ชื่อว่าปกิณณกะสังคหะ เราก็มาตีความคำว่าปกิณณกะสังคหะกันก่อน ปกิณณกะแปลว่าเลี่ยไร แม้ปกิณณกะแปลว่าทุเลี่ยไรเลี่ยไรไม่ใช่ไปบอกบุญขอทานขอบริจาคนะเลี่ยไรเนี่ยหมายความว่ากระจัดกระจายไปทั่วโอเคไหมทีนี้เขาก็จะมีคำแปลของเขาอยู่ตรงนี้ว่า ปกิณณกะแปลว่าเรี่ยรายโดยทั่วทั่วไป ปกิณณกะแปลว่าเรี่ยรายโดยทั่วทั่วไป แล้วก็สังคหะสังคหะก็แปลว่าการรวบรวมหรือการสงเคราะห์ เพราะฉะนั้นปกิณณกะสังคหะก็เป็นการสงเคราะห์โดยทั่วๆไปเรี่ยรายไปไม่เจาะจงก็คือเรี่ยรายไปใช่ไหมเรี่ยรายโดยทั่วๆไปเพราะฉะนั้นคำว่าปกิณณกะก็แปลว่าเรี่ยรายปกิณณกะสังคหะก็จึงแปลว่าการแสดงสงเคราะห์ใช่ไหมเราเรียนเรื่องจิตเจตสิกจบไปแล้วปริเฉทที่3เราก็เอาจิตเจตสิกมาสงเคราะห์ สงเคราะห์จิตเจตสิกโดยเลี่ยรายทั่วไปเป็นยังไงคือการแสดงสงเคราะห์โดยเวทนาบ้างเหตุบ้างกิจบ้างทวารบ้างอารมณ์บ้างแล้วก็วัตถุบ้างเหล่านี้ก็คือแสดง6สังคหะหรือ6มาติกา ในปริเฉทที่3เราจะเรียน6สังคหะ ก็คือเวทนา เหตุกิจทวารอารมณ์แล้วก็วัตถุ อันนี้ก็คือ6อย่างที่เราจะเรียนในปริเฉทที่3สงเคราะห์จิตโดยเวทนาเนี่ยเราเรียนมาแล้วในเพทนัยเวทนาเพทนัยตอนนั้น ทีนี้ก็จะมีคาถาที่เราจะต้องท่องอันนี้ก็เหมือนเป็นคาถาไหว้ครูคาถาครูสำหรับชั้นจูฬอาภิธัมมิกโทก็คือคาถาสังคหะ คาถาสังคหะเนี่ย ก็จะแสดงว่า สัมปยุตตา ยะถาโยคัง เตปัญญาสะ สภาวะโต จิตตเจตสิกาธัมมาเตสันธานิยะถาระหัง เวทนาเหตุโตกิจจะ ทวาลาลัมพนะวัตถุโต จิตตุปาทะวะเสเนวะ สังคโหนามนียเต อันนี้ก็ต้องท่อง เหมือนคาถาคำปัดนามและปฏิญญาในชั้นจุลตรีอันนี้คือคาถาของเขาออกแน่นอน เราก็ไปท่องให้ได้นะคำแปลก็ เตปัญญาสะสภาวะโตเราก็แปลจากตรงนี้เลยสภาวะธรรม53คือจิตและเจตสิกเขาขยายความนิดนึงใช่ไหมสภาวะธรรม53เนี่ยคือจิตและเจตสิก จิตเนี่ยนับแค่หนึ่ง เพราะทำไมจิตมีธรรมชาติเดียวคือรู้อารมณ์อย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นจิตอะไรก็แล้วแต่ธรรมชาติของเขาคือรู้อารมณ์อย่างเดียวก็เลยนับแค่หนึ่งส่วนเจตสิก มี52ดวงก็มี52สภาวะแต่ละดวงแต่ละดวงสภาวะของเขาไม่เหมือนกันเลยสักดวงหนึ่งใช่ไหมเขาเลยเรียกว่าสภาวะธรรม53จิตเนี่ยเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ได้อย่างเดียวจะรู้อารมณ์ดีหรือไม่ดีหรือรู้อารมณ์อะไรก็แล้วแต่เขาเป็นธรรมชาติอย่างเดียวของเขาก็คือธรรมชาติที่อารัมมณวิชานะนะลักขณังนั่นน่ะจิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ ส่วนเจตสิกเนี่ยเขาก็มีสภาวะอย่างเช่นผัสสะสภาวะเขาก็คือกระทบอารมณ์เวทนาเสวยอารมณ์ ไปจนถึงปัญญาเลยรู้สภาพธรรมโดยทั่วไปตามความเป็นจริง52สภาวะ เมื่อรวมกันแล้วก็เลยได้สภาวะธรรมมา53 53บาลีชื่อว่านามเตปัญญาสะ เตก็คือ3ปัญญาสะ50เป็นสังขยาบาลีสังขยา ในภาษาบาลีเขาบาลีแสดงจำนวนนับสังขยาแปลว่าจำนวนนับ แสดงจำนวน เขาบอกว่าสภาวะธรรม53คือจิตและเจตสิกชื่อว่านามเตปัญญาสะ ว่าโดยลักษณะของตนของตนเนี่ย สัมปยุตตาประกอบด้วย สัมปยุตตายถาโยคังประกอบตามที่ประกอบได้ยถาแปลว่าตามสมควรใช่ไหมยถาระหังแปลว่าตามสมควร ตามยถากรรมทำกรรมอะไรก็รับไปรับวิบากไปตามสมควรแก่กรรมถูกไหมใช่ไหมยถากรรมที่เราชอบพูดอ่ะไปตามยถากรรมใช่ไหมกรรมคือการกระทำแล้วก็ยถาแปลว่าสมควรสมควรแก่การกระทำคำว่ายถากรรมนั่นแหละ ทีนี้เขาก็บอกว่าโดยลักษณะของตนของตนประกอบด้วยเอกุปปาทตาเป็นต้นก็คือลักษณะ4ประการของเจตสิกนั่นแหละ ตามที่ประกอบได้ดังแสดงแล้วโดยพิสดารในปริเฉทที่2อันนี้ก็คือลักษณะใช่ไหมลักษณะที่ประกอบ4อย่าง ในปริเฉทที่2ก็คือเจตสิกใช่ไหม เอกุปปาทะเอกนิโรธะเอกาลัมพนะเอกวัตถุกะ4อย่าง ทีนี้ก็มาคาถาที่2คาถาที่2ท่านก็ว่าเวทนาเหตุโตกิจจะ ทวาราลัมพนะวัตถุโต อันนี้ก็คือเอาสภาวะ6อย่างมารวมกันเป็นคาถา ก็คือเวทนาเหตุกิจทวารอารมณ์แล้วก็วัตถุรวมกันก็ได้2บาทนี้ เวทนาเหตุโตกิจจะทวาราลัมพนะวัตถุโตอันนี้ก็คือ6สังคหะที่เราจะเรียนกันในปริจเฉทที่3แล้วก็จิตตุปาทวเสเนวะ บัดนี้ข้าพเจ้าจะแสดงปกิณณกะของจิตและเจตสิก ว่าด้วยอำนาจแห่งการเกิดขึ้นของจิต โดยประเภทแห่งเวทนาเหตุจิตทวารอารมณ์และวัตถุตามสมควร อันนี้ก็คือคำแปลของคาถา จบ นักศึกษาต้องให้ได้ เสร็จแล้วก็โอเคไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเขาก็อธิบายคำว่านามเตปัญญาสะ นามเตปัญญาสะคือสภาวะธรรม53นั้นได้แก่ จิต1เจตสิก52อันนี้เขาบอกว่านับด้วยลักษณะอาการของตนของตนคือจิต89นั้นเมื่อว่าโดยลักษณะแล้วมีลักษณะอย่างเดียวคือมีการได้รับอารมณ์อยู่เสมอ เป็นลักษณะเหมือนกันหมด อารัมมณวิชานะนลักขณัง ฉะนั้นจึงนับเป็นหนึ่ง ส่วนเจตสิก52ดวงนั้นมีลักษณะของตนโดยเฉพาะเฉพาะไม่เหมือนกันเช่นผัสสะเจตสิกมีลักษณะกระทบอารมณ์ผุสนลักขณา เวทนาเจตสิกมีลักษณะเสวยอารมณ์อนุภวนะลักขณาดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นเมื่อรวมจิตและเจตสิกเข้าแล้ว จึงเรียกว่านามเตปัญญาสะ ก็คือสภาวะธรรม53ก็เป็นอันจบในอารัมภบท